ล้วงก่อนดิเดี๋ยวรอล้วงก่อน เปิดไปมันก็ซึมออกอยู่ดีเนี่ยมันจะหมดแล้วเนี่ย หมูเด้งหมูเด้ง วันนี้น่าจะเสร็จประมาณสิบโมงนี่นะครับโชว์ <laughs> ถ่ายคลิปหมูเด้งอยู่นี่หมูเด้งโชว์เยอะ ถามว่าช้าไหมก็ไม่ช้าหรอกแต่ว่าจริงๆ จริงๆล้างบ่อเสร็จนานแล้ว for panda for panda panda eat ไผ่ <laughs> เฮ้ยแฟน panda ปีนไผ่ ดูอยู่ครับสวัสดีพี่เหม่งวัฒนาครับพี่เอ๋ต้นสวัสดีครับเห็นว่าหมูเด้งโชว์เยอะมากเลย หมูเด้งโชว์เยอะมากเลยเมื่อเช้าอะแล้วก็ไม่มีนักท่องเที่ยวด้วยแล้วเราถ่ายรูป ฉ่ำเลย วันนี้ วันนี้แบบว่าหมูเด้งโชว์เยอะ ก็เลยให้อาหารเลทไปนิดนึง เสียงเครื่องเปล่านะครับแป๊บหนึ่งไปเกิดมาเลยนะครับ <laughs> ผมวางไว้ติดกำแพงเลย ผมคิดไว้หลายวันแล้วว่าจะวางติดกำแพง วันนี้เอาซะหน่อย บ่อน้ำเคลื่อนที่นะครับเราขยับไปเรื่อย น้ำคุกคิกเลยคุกคลิก ในวันแพลเน็ตมอง ผมก็ไม่รู้ว่าว่ามันไม่เห็นนะครับก็ขอโทษด้วยสำหรับวันแพลเน็ตใส่น้ำไปแล้วอ่ะก็เลย ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ขยับใหม่แล้วกัน <laughs> วันนี้ใส่น้ำไปแล้ว จะเทน้ำทิ้งก็เปลืองน้ำนะครับ เห็นครึ่งตัวใครอยากดูต้องมาดูสดๆเลย ไม่เป็นไรครับผมมีคลิปเยอะเดี๋ยวผมถ่ายให้ดู ติดกล้องเพิ่ม เพิ่งเสร็จมั้ง ก็มันบอกว่าได้โค้กไปแล้วก็ลงไปหยิบเองไง สวัสดีทุกคนครับวันนี้วันอะไรเนี่ยวันอังคาร สวัสดีวันอังคารสีชมพูพรุ่งนี้ไปหาเด้งได้เลยครับ มีสามารถ มีแฟนมีลูกได้นะครับค่อยแยกโจน่าออก ต่อจากนี้นะต่อจากนี้อีกสี่ห้าปีก็จะอยู่แบบเนี้ยอยู่แบบเนี้ย อาจจะย้ายบ่อ อาจจะย้ายบ่อน่าจะนะ <laughs> น่าจะ เชลแมน thank you thank you
ลากเลือดออกเลยถ้าล้างหวานก็ไอ้ล้างไอ้ขาหมูก็ลากเลือดออกแน่เลยแต่ ไปไปไปเอง
แบบบางทีผมไม่ได้อ่านอันนึงแล้วไปเจออีกอันนึงก็งงนะครับก็พิมพ์มาใหม่ได้นะครับ ไม่เห็นหมูเด้งนานเลย เดี๋ยวจะรับบทป้าข้างบ้านไปสืบมาให้นะครับ <laughs> เออไปสืบมาให้นะ ตุนเริ่มถ่ายทอดสดเมื่อไหร่ใกล้แล้วใกล้แล้วอุ้ยกล้องหมูตุ๋นเจ๋งมากอะทุกคน แบบ แล้วก็มีคุณแฟดด้วย กล้องหมูตุ๋นน่ะเจ๋งมากเห็นแบบ เห็นในน้ำเลยเห็นในน้ำว่ายดึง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 ถ่ายหน้ากระจกเลยเจ๋งมากผมไปดูมาแล้วผมมีลิงก์ดูอยู่ตอนนี้ แต่ว่าเขาแค่ยังไม่กดเปิดเป็นสาธารณะแต่ผมสามารถเข้าไปดูได้อยู่ คุณแฟดในเดินทั้งวันอะ ไปหาตุ่นบ้างไหมก็ไปบ้างครับ มาไม่เด้งเลย อาจจะเป็นที่แบบว่าอากาศเขาไม่ค่อยเหมือนบ้างตรงเด้งนอน ไป ตรงเด้งนอนเหรอ เข้าใจข่าวไว้รอสวนสัตว์อัปเดตใช่เลยครับใช่เลยรอทางสวนสัตว์อัปเดตนะครับเพราะทางสวนสัตว์ ข้อมูลจากสวนสัตว์เผื่อมากิ๊กแล้วเผื่อแบบทำหน้าเหวอแค่ขี้มูกอะไรเงี้ยเราก็ เราก็เลยแบบถ่ายแค่หมูเด้งอย่างเดียว save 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 นักท่องเที่ยวนะ เวลาถ่ายรูปที่มีนักท่องเที่ยวเยอะก็จะแปะแปะหน้าหมดเลยนะครับเผื่อเขามากิ๊ก <laughs> อะไรเงี้ย เผื่อบางคนแบบ หนีงานมาเที่ยวอะไรเงี้ยแล้วเราถ่ายรูปติดไปแล้วก็ เจ้านายเขาเห็นนะเราก็ จะทำให้เขาซวยนะก็จะปิดหมดเลย ติดกล้องคอกช้างไหมอยากดูแสนรักอันนี้ไม่ทราบเลยนะครับไม่ทราบเลย แต่ที่เห็นนั่นคือตอนนี้ก็มีคาบิบาร่าหมูตุ๋นมะนาวจิงโจ้แล้วก็แฟตนะครับที่จะติดตอนนี้ แล้วกล้องอันนี้ก็ไม่ใช่ของสวนสัตว์นะครับก็เป็นเหมือนของ ผู้ประกอบการนะสปอนเซอร์อะไรเงี้ยมาติดให้ ขอบคุณครับพี่นิกกี้สวัสดีครับคือไม่ใช่ของสวนสัตว์นะสมมติถ้ากล้องมีปัญหาเงี้ย สวนสัตว์ก็ไม่ได้เป็นคนที่จะ แก่นะและพูดกันอะไรพูดกันไปถึงอีกสามสิบปีข้างหน้า พูดไปถึงสามสิบปีข้างหน้าเอาแค่ตอนนี้ก่อนนะ เอานาวกันปัจจุบันกัน จะหมดยังหมูแดง หมูแดงมีลูกเป็นโหลไก่อยู่ฝั่งนู้นอันหนึ่งป่าวะคาปิบาร่ามีไหมมีอะ เออ เปียกหมดแล้วมั้ง ขอบคุณลิง ไหลดิปลาปลา
เนี่ยน้ำดิบแม่งไม่ไหลไง
คาปิบาร่าเหรอ
อืมแม่มลิ
อ่ะแล้วถ่ายไปแล้วด้วยน้ำปลาใส่ไปดิ ใส่ไปหน่อยก็ไม่ต้องล้างอะใส่ไปเลย เปิดน้ำปลาใส่ไปเลยไม่ต้องล้างหรอก ไปแล้วครับสวัสดีครับ